ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผม ในรายการ Poszero Kinger นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเกมนะที่ผมไม่รู้ชื่อเกมนั่นเองครับผมเขียนไว้นะอยู่กับใครครับ
คนครับ
อยู่กับคนนะครับเล่นครับอยู่กับโซโลมาเตอร์ทีวีนั่นเองถ้ามีเสียงรบกวนต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามามันเป็นเกมทำฟาร์มนะไม่ใช้เน็ตนะผมเพิ่งโหลดมาอีเลยนะฮะใช้เน็ตใครโหลด ไม่รู้ครับจำไม่ได้
ในตัว
โอเคเน็ตตัวเองนั่นแหละ โอเคมา แล้วเราก็เกี่ยวอันนี้ผมอาจจะเล่นไปแล้วนะ ก็ต้องขอ รับประทานอภัยจริงๆครับ ผู้เล่นครับเพราะมีแต่ประทานอภัย อันนี้เป็น <coughs> ผลิตขนมปัง ขนมปังเอาไปทำอะไรเอามาทำภารกิจตรงนี้นะอันไหนมีติ๊กถูก ก็จะได้แต่ทำไมเมื่อกี้มันกดติ๊กไม่ได้นะเพราะรถมานี่ใช้รถในการกดเองถ้าไก่นอนก็คือไก่นี่นะต้องการอาหารแต่ถ้าไก่นั่งเอียงคอก็คือไก่
ไข่ปลา
<laughs> ไอ้นี่นะเออมันจะกินข้าวเอ้ยไม่ใช่มันให้เราเก็บไข่โอ้ยโทษ ครับ
หมายถึงอะไร
หมายถึงไก่จะกินข้าว ตอนนี้ผมเลเวลเจ็ดแล้วนะโอเครถกำลังมา แต่เราไปได้ไม่เยอะนะ โอเค แล้วก็กดถูกมาแล้วก็เราจะได้เงิน
ไป
นี่ผมได้โรงงานทำป๊อปคอร์นมาด้วยพี่เกม
ไหนเกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้เงิน ผมได้โรงงานทำป๊อปคอร์น โรงงานทำป๊อปคอร์น
เฮ้ยดูตัวตัวเอ็มสิเหมือนสีลุงเลย
โรงงานทำป๊อปคอร์นอยู่ตรงนี้แล้วกัน เยี่ยมใช้เวลากี่นาทีเก้าเพชรยังไม่ใช้แล้วกันเดี๋ยวรอให้มันเสร็จเองแล้วกัน
ไม่มีเพชร
ใช่เพชรจะหมด แล้วเราได้ระเบิดมา
เพชรกบฏ
ระเบิดเกมผมจะระเบิดอันนี้
ไหน เช่นชี่
โอ้โหพื้นหายแล้วกลับมา
นั่นระเบิดเหรอ
โคเท
ทำไมมันน้อยจัง
ใช่มันมีอันเดียว
แล้วคุณรู้แค่นั้น
อืมแล้วมันก็กลับอุ้ยผมเกือบใช้เพชร
ทำไมไม่ระเบิดงัววะ
ระเบิดวัว ไม่แล้ววัวผมก็ตายสิครับ โอ้เยี่ยม เกมนี้คล้ายๆเกม Hay Day นะ
อะไรฮาดิ
Hay Day ที่เป็นรูปไก่เอียงคอ แล้วก็อันนี้
เดี๋ยว อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นสถานีรถไฟแต่มันเปิดตอนเลเวลเจ็ด
ตกแต่งไงน่ะ
ไม่มันเปิดได้มันเปิดได้แต่เราต้องเลเวลสิบเจ็ดเดี๋ยวเอาซื้อวัวเอามาอีกตัวหนึ่งแล้วกัน เยี่ยม
นั่นอะไรที่ตักน้ำ
นะ
นั่นน่ะที่มาใหม่
อันนี้ อันนี้มันกำลังซ่อมอยู่มันเป็นเปิดขายป๊อปคอร์น แล้วเราก็จะปลูกข้าวไปใหม่ โอเค ตอนนี้ผมยังไม่มีอะไรที่ต้อง ทำนะ
มีแต่เข้าไปในบ้านโอ้ขวาน
ในนี้เรามีอะไรโอ้ขวาน เยี่ยมตัดต้นไหนกันดีพี่เกม ต้นริมนี้มั่งดีกว่า
ต้นแข็ง
ที่ต้นนี้ไม่เอาเยอะเราต้องมีระเบิดเอาตรงนี้ก็แล้วกัน จัดไป แล้วก็ย้ายนี้มาโซนนี้
แจ้งน้องใหม่ช่องของพวกเรา
ใช่
แจ้งช่องใหม่ในน้องใหม่
ใช่ครับ คุณ
ไม่หันหน้ามันมาฝั่งนี้อ่ะ
เออว่ะ อันนี้หันได้ป่ะ เยี่ยม
เอ้า
ทำไม เยี่ยม โอเค หันมาทางนี้
เอาไปตั้งอะไรตรงนั้นไม่ตั้งตรงนี้
ไม่เป็นไร ตอนนี้เดี๋ยวเราย้ายอะไรมา ให้มัน โอเค ขนมปังได้แล้ว ขนมปังกันหนึ่ง แล้วก็ มีคนกำลังเดินมา เขาจะมาซื้ออะไรที่บ้านเรา
รับ
เยี่ยม
อืม
ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดเสียงนะ
มันมาแล้ว
เราเสียงมันดังกว่า มันกำลังเดินมา พี่เกมดู กำลังเดินเข้ามาแล้ว อืม งั้นเราไอ้นี่ละกัน เราสิบบาท สิบบาท สิบบาทซื้อไก่ได้สองตัวเยี่ยมเอ้ย
ฮัลโหลครับ
สิบบาทซื้อได้ตัวหนึ่ง
อ๋อปอเขาไปอ่ะ
ไปกับน้องแนท พี่แนท
ไปกับพี่คนชื่อแนทนะฮะ
เยี่ยม แล้วอาหารไก่เราก็หมดแล้วมันก็ไป
ไปซื้ออะไรไปซื้อของ ไปซื้อน้ำตก
เราไม่มีข้าวโพดว่ะ เราต้องไปหาข้าวโพด
ไม่ได้เอาไป
เยี่ยม แล้วตอนนี้เราต้องมีของตกแต่ง ที่กากจริงๆครับ
เกมเก่ง
อะไรต่อ
ตอนนี้ข้าวเราก็โตอีกแล้ว มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากที่ข้าวมันโตไวไว โรงงานเราก็เต็ม
ยังเขียนคำว่าผิดไม่ได้
โอเค โรงงานเราเต็ม เราจะเอาข้าวไปทำอะไรดี อืม เอาข้าวไปทำอะไรอีกดี
ร้อนไปหาร้อน
เอาข้าวไปทำอะไรดีเนี่ย อืม ขายข้าวแล้วกัน เอาไหม ได้กี่บาทก็เอา เอาสักสามสิบห้าอันแล้วกันขายไป อืม ขายสามสิบห้า โอเคเซล เยี่ยม ขายข้าวไปแล้ว แล้วก็เกี่ยวข้าวใหม่แล้วเราก็ปลูกอีก เยี่ยม ตอนนี้เรามีสองร้อย เราซื้อวัวได้อีกตัวหนึ่ง เราจะซื้อเรื่อยๆ เยี่ยม ตอนนี้วัวเรามีกี่ตัวแล้ว ดูกัน สี่ตัวนั่นเอง เราซื้อได้อีกตัวหนึ่ง โอเค แล้วผมจะเลื่อนมาทำไม เดี๋ยวเรา ให้ออกไปดู เอ้ย ไม่ต้อง โอเค อืม มีอะไรทำอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะ ก็สำหรับ part นี้นะครับ ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน part หน้า สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ